โอเคครับสำหรับ update สัปดาห์นี้น่าสนใจจริงๆนะ แบบไม่ได้โม้เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์แรกที่ update ใน Next Gen Console หรือว่าในตัวเกมเวอร์ชันใหม่ ในทางเทคนิคนี่น่าจะเป็นสัปดาห์ที่2เนาะเพราะว่าสัปดาห์แรกก็คือสัปดาห์ที่เกมมันออก แต่เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยก็มาดู update กันดีกว่า อย่างแรกก็แน่นอนนะ ใครที่เล่นบน Next Gen Console ในตอนนี้ หรือผมจะเรียกว่าเป็นเกมเวอร์ชันใหม่ก็ได้ หรือเวอร์ชัน Next Gen เออช่างมันเถอะ แต่เอาเป็นว่าเกมใหม่เนี่ยมันก็จะมีเจ้า How คนเนี้ยเขาเป็นเหมือนกับ NPC ตัวใหม่นะ แล้วก็เป็นแบบว่าเขาเป็นคอนเทนต์ใหม่อะว่างั้นเถอะในเกมใหม่ ซึ่งไอเวอร์ชันเก่าคนที่เล่นใน PC นะตอนนี้นะ หรือว่า PS4 หรือแบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่มีเจ้าตรงนี้ อย่างแรกก็จะมีเป็นเหมือน Anniversary Mode นะ เป็นโหมดแข่งเนี่ย Race Series ก็จะเป็นโหมดแข่งทั่วไปแหละ สร้างห้องแล้วก็เข้าไปแข่งกัน ส่วนอันนี้อันตรงกลางเนี่ย จะเป็น Time Trial ใครเคยทำก็ที่มันจะเป็นนาฬิกาสีม่วงที่อยู่ใน map ถ้าเราแบบเข้าไปแล้วเราต้องขับรถไปถึงจุดหมายก่อนที่เวลามันจะหมดประมาณนั้นนะ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ หลักๆเนี่ย อันที่3เนี่ยก็คือ Test Ride ที่เราเห็นกันตอนแรก ก็จะเป็นรถลองขับที่อยู่ใน LS Car Meet คันนี้จะเป็นรถคันใหม่เฉพาะบนเวอร์ชัน Next Gen นะ ก็คนที่เล่นในเวอร์ชันปกติก็รอไปก่อน ไม่รู้มันจะเข้าตอนไหน แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่า Rockstar มันชอบอะไรกับโหมดนี้นักหนา แต่ว่ามันโปรโมทกันติดต่อกันเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ก็คือโหมด Double Down นะ มีโบนัสเงินคูณ 2 ที่มีแฟรงลินแล้วก็ลามา ถ้าเราจะเล่นนะก็ต้องไปหาเพื่อนมาคนหนึ่งนะ เพราะว่ามันต้องใช้ 2ผู้เล่น 2 คน แต่เห็นว่าคนที่เล่นเป็นแฟรงลินเขาเนี่ยเขาชื่อว่าชอนฟานติโนเขาเขียนหนังสือนะ หมายถึงคนจริงๆอ่ะเขาแบบโปรโมทมั้ง Rockstar ก็เลยแบบเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ มันก็เลยแบบแม่งให้เล่นโหมด Double Down ให้โบนัสบ่อยเหลือเกิน ส่วน Lucky Wheel สัปดาห์นี้ก็จะเป็น Pegassi Torero อันนี้เนี่ยจะเป็นทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเวอร์ชัน Next Gen เนี่ยก็ไปเล่นวงล้อนี้ได้อยู่เหมือนกัน ส่วนของลดราคาก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเวอร์ชัน Next Gen นะ เหมือนกับว่ามัน update เป็น parallel เหมือนกับมันควบคู่กันนะเนาะ ทั้ง Next Gen แล้วก็ Old Gen ประมาณนี้ ก็จะมีเนี่ย RT 3000 มี Reaper อันนี้ก็จะเป็น Lamborghini นะ สวยอยู่เหมือนกัน Neon อันนี้ก็ผมชอบมาก เพราะว่าไอ้ตรงโลโก้ข้างท้ายมันจะมีไฟตอนกลางคืนสวยมาก แต่มันเป็นรถไฟฟ้านะเร่งแล้วไม่มีเสียงอะไร อันนี้ก็เป็นการเลเทลไฟ โอเค โอเค ก็ที่เห็น อันนี้ก็จะเป็นรถสายซิ่งหน่อยนะ GTF มันเอามาจากโตโยต้าหรืออะไรสักอย่างที่เป็นแบบแรลลี่นะ โคตรแรงเลย อันนี้นะถึงรูปทรงมันจะไม่ใช่ซูเปอร์อะไรเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าใครชอบสายซิ่งอะไรเงี้ยแบบเน้นความเร็วอะแนะนำเลยแม่งโคตรดี อันนี้ก็จะเป็น Comet S2 เฉยๆ ไม่มีอะไร ส่วนโบนัสเงินคูณ 2 ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ Double Down อย่างหนึ่ง แล้วก็อันนี้ดีมากของ Madreso มันจะเป็น Contract Mission ให้เราเข้าไปเล่นใน Job หรือว่ารับใน หน้าที่มันอยู่ใน map ก็ได้ง่ายๆ มันก็เข้าไปเล่นแล้วก็ พอเล่นเสร็จแล้วก็รอสักประมาณ 5-10 นาทีก่อนที่เราจะส่ง quest เราจะได้เงินเยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในสัปดาห์นี้มีโบนัสเงินคูณ 2 มันจะดีเฉพาะคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ ถ้าเกิดว่ามีพวกธุรกิจแล้วก็ไม่ต้องมาทำหรอก ส่วนอีกอย่างหนึ่งจะว่าเป็นโบนัสเงินหรือเป็นเงินฟรีก็ได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าในสัปดาห์นี้เฉพาะ next gen นะจะมีโบนัสเงินคูณ 3สำหรับ time trial ของไอ้ How คนเนี้ย โดยมันจะอยู่ตรงข้างซ้ายของ map เนาะถ้าเราเคยไปมันจะเป็นแถวชายหาดตรงนั้นแหละ แบบผมแนะนำให้ใช้รถแรงๆ หรือว่าจะเป็นไอ้รถมอเตอร์ไซค์ฮาคุชุแดร็กที่มันในเวอร์ชัน next gen เนี่ยมันสามารถแต่งกับ How ได้แล้วเครื่องมันโคตรแรงนะน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้และในเวอร์ชัน next gen นะ แล้วก็ไม่รวมไอ้พวก Mark 2หรืออะไรอย่างงี้ แต่หลักๆเนี่ยเอาไปใช้ทำไอ้ time trial ของ How เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รับเงิน 750,000 เลย ก็ถือว่าเกือบล้านเลยนะก็แบบโคตรเยอะเลยไม่รู้ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะแต่ในเวอร์ชั่นปกติเนี่ยทำไม่ได้ อย่างที่บอกไม่มี How How มันลำเอียงไปอยู่กับคน next gen มากกว่า ก็จะเป็นพวกคนที่เล่นบน PS5 แล้วก็ Xbox แบบ gen ใหม่ๆ อะไรประมาณนี้แหละ จะว่าเป็นข่าวเศร้าก็เศร้าอยู่ แต่ผมถ้าถามผมนะ ผมว่าอีกไม่นานแหละ เดี๋ยวเขา update หรือไม่ก็ขายเจ้าเกมเวอร์ชันใหม่เนี่ยให้กับ PC เดาว่าอันนี้เดาล้วนๆเลยนะ ไม่เกินปีหน้าหรอก รอดูกันต่อไปแล้วกัน เพราะว่าหลักๆเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นบนnext gen สักเท่าไหร่ คนที่มี PS5 ก็เป็นประชากรส่วนน้อยซะมากกว่านะก็ลองคอมเมนต์มาว่าใครเล่นอยู่นะณปัจจุบันเนี่ยใครเล่นเกมเวอร์ชันใหม่มี PS5 หรือว่ามี Xbox Series X Series S อะไรเนี่ยแล้วรู้สึกยังไงก็ลองมาคุยกันนะว่ามันคุ้มไหมเหมาะที่จะซื้อเครื่องใหม่ลงทุนมาเลยเล่นแค่เกมในเกมเดียวเลยหรือเปล่าก็มาคุยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราชอบดูเนื้อหาเกี่ยวกับเกมที่ฟังง่ายแล้วก็ได้สาระแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub ด้วยนะ แล้วถ้าอยาก support เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกได้ ยังไงเนี่ยก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย